ทำนายความฝัน ฝันว่ากำลังขี่รถมอเตอร์ไซค์ ฝันว่ากำลังขี่รถมอเตอร์ไซค์แปลว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในสภาพแวดล้อม ฝันเห็นรถจักรยานยนต์กำลังขับเข้ามาหาคุณ แปลว่าเพื่อนจะมาหา ฝันเห็นรถยนต์ขับออกไกลจากตัวคุณ หรือฝันว่าคนรัก หากฝันว่าคนรักเนี่ยขึ้นไปนั่งบนรถแล้วขับรถออกมาห่างจากตัวคุณ แปลว่าคุณเนี่ยจะถูกหลงลืม จะถูกคนรักทอดทิ้ง ฝันเห็นรถจักรยานยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ขับด้วยความเร็วสูง ฝันเห็นรถมอเตอร์ไซค์ซิ่งผ่านหน้าไป มีโอกาสที่จะหาเงินก้อนโตได้ เลขนำโชค สาม หก แปด สาม หก แปด ค่ะ